อยู่หันเลี้ยงหลานบ่น้อเนาะ
สวัสดีครับบ่าวหมอลำทำซาว Channel ครับพี่น้องครับกับรายการหมอลำพาเลาะ
ยกมือขึ้นผู้ใดเลี้ยงหลาน เมียนมัดเลย
มื้อนี้บ่าวหมอลำลำเวทีเครื่องเสียงครับ
บัดนี้ หันมาทางยายเฒ่าผู้เอาหลานเต้า
มาให้หมอลองหมอลำครับอ้ายจรูญเสียงทองครับอาจารย์อวยพรบุญทองครับมื้อนี้
คุณแม่เอ้ยแต่กี้อุ้มลูกน้อยเดี๋ยวนี้ปัดแม่นหลาน
เพิ่นมาลองหมอลำครับงานบุญมหากฐินครับ
พ่อแม่มันบ่อยู่บ้านตกลงว่าแม่นยายเอา
บ้านผู้ลินนะครับพี่น้องครับ
ให้อดสมอดสา
ช่วงสุดท้ายแล้วลำลาแล้วพี่น้องครับ
นั่นก็เด้อเด้อยายเพิ่นหากพาเฮาเป็นโลกซุ่มนอพุ่มเนี่ย
มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องครับฝนตก
ล่าสร้างมีเจ็บ
ช่วงสุดท้ายลำลาแล้วครับ
สร้างมีไข้ ล่าสร้างมีตา
หมอลำอวยพรครับ
ยสร้างมีเกิด
หมอลำอวยพรครับหมอลำจรูญครับพี่น้องครับ
คุณพี่เอ้ยคุณแม่เอ้ยบอนมันเลิศกว่านี้หากมีแค่แต่สวรรค์
รอครับหมอลำรอครับ เดือฝนครับพี่น้องครับ
ล่าแม่
มวนๆได้พี่น้องเด้อนะครับกับทีมงานตะวันมิวสิกครับ
เอ้ยแม่ ให้เจ้าอาศัยแก้วสามประการเป็นที่เพิ่งได้อพี่เด้อเจ้าก็คือกันเด้อ เพื่อพุทธังธัมมังสังฆังยาสุไล
ช่วงสุดท้ายครับพี่น้องครับหมอลำหมอลำลาแล้วครับ
ไว้ เพื่อคุณพระไตรโยแก้วสามประการสิคุ้มเนือง
มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องครับผม
เทพันดาสีลำเยี่ยม สู่
ก็ซอกก็เสียอยู่ทั้งนี้
ส่วนเจ้าทรงแนม มาที่หันก้อมแก้มมาสั่งเบาหมอแค้น
อันนี้มาแค่นี้ครับ วันนี้อาจารย์เอ็มครับพี่น้องครับ
หมอแค้นข้อมือให้คอยไปถอเด้อเจ้า
นะ
นักดนตรีเอ้ยให้คอยไปทอเด้อเจ้า
สีเท่าแล้วสีเท่าแล้ว
เอาหากมีบุญล้นอานิสงส์ได้อยู่ทรงจังได้ปงบาทโอไว้ลงย้อนดอกใส่กัน
เรียนดนตรีสดครับ
เออ
ครับพี่น้องครับหมอลำเดือฝนครับวันนี้เชิญครับหมอลำเดือฝนครับ
ลาละเด้อบัดนี้ละสิแจ้งละเด้อผู้ฟังเอ้ย บัดนี้หันมาสั่งเบาหมอลำยับเข้ามาข้างหน้ากันหน่อยคอยสั่งจักบาท บัดนี้ลูกสิสั่งเบาหมอลำ
ซื้ออะไรมาได้กองเนี่ย
แต่ลวงเลยให้คอยไปแต่ละเจ้า
ห้าพัน
เฮามาลำวันนี้เป็นพิธีสมโภชจดเลยขามแข้งกวนลำเตยให้เพื่อนฟัง
โอ้กอง กองจานตำหาหมื่นครับ
หามันผิดพลาดพลังหรือมันโพดทางวาจาคอยว่าเจ้าเจ้าด่าคอย เจ้าอย่าถือสากันปากเขาหักผ้าเว้าใส่ใจโอ้
เจียนเจียนแขนครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเจียนเจียนครับ กับทีมงานอาจารย์นกตีทีมทีมงานเนี่ยก่อน
ยบุญบ่ข้าได้สอน ได้ลำใส่ก็เป็นบุญเนาะแม่เนาะกับหมอลำจะรุ่น
อาจารย์นกตีเอาทีมงานเนี่ยก่อนมื้อนี้ ฮะ
บุญบ่ข้าได้สอนได้ลำใส่ก็เป็นบุญคุณนามีเมียจง
เอฟซี ฮะ โอ้อาจารย์นักดนตรีเอ็มมี่แบนครับ
ครอบครัวเด้อหัวไทยแล้วบ่มีเมียดอกแม่หนูว่าซื่อๆครับ
โดนๆได้เรียนสดครับพี่น้องครับส่วนมากเรียนแต่อีกต้นครับ
ทำนองขอนแก่นจะรุ่นลำเนาะ
มื้อนี้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นไปมิกเองครับ
ครับ ครับ
ผมก็มีหน้าที่นั่งเฝ้าซื่อครับ
เสียดายแน่นออาย
อาจารย์มือเบียดเพิ่นไปมิกเองครับมื้อนี้ครับ
แต่ข้าวเฮานั้นยังนมเทพดาจังเบา
บังท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ
มาเลยคุณเจ้าพวงเดียวเกี่ยวไปหวานสั่งไปบ้านอยู่บ้านเพิ่นสั่งบ่มาเจอ ญเตือนโอ้ยเจิญเตือนอยู่แก่สวมบอมพานาพวกเราตั้งสักเสียห่างกันหนีเหตุการณ์มีคนทางเสียห่างกันดอกลงกัน
นี่นะก็เหลือ อีแม่เจ้าภาพครับเพิ่นเฝ้ากอง
มาเตื้องงานนา
กฐินครับพี่น้องครับ
ไปจ้างฉันมาลำไม่เด้อผู้เบาเด้อ
เอาละครับพี่น้องครับ
มีความใดจังค่อยเบาตัวน้องคำมันดอกซ้ำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้นั่นขั้นบ่มีแนวของข้าเจอยู่หลายอย่างนี่แม่กับหมอลำจรูญแม่
เชิญเชิญเด้อพี่น้องมื้อนี้
นั่งสียางกองก่อนั่งสียางกองก่อยโอ้ยน้ำกลมเบาพี่ไส้
เอาละครับคลิปนี้พอพี่พอน้องไว้สำนีกันแล้วกันนะครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ฉันหากมีแนวของ
บ่าวหมอลำทำเศร้าชาแนลครับพี่น้องครับ
ข้าของ
ไว้คลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้
ข้า ขอ งแขนสอ
ขอกล่าวคำว่า
ง
สวัสดีครับ
คนละได้ยาเพียง ยามเจ้าเป็นพ่อห้าง และยามคอยเป็นแม่ห้างจะงอคง เขาว่าใส่กัน หันไม่ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้